กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันศนิวาร บัวบาน ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภา แปลกแต่จริงค่ะท่านประธาน ดิฉันจำได้ว่าตอนที่ดิฉันอภิปรายนโยบายเศรษฐาในปี 2566 เป็นช่วงน้ำท่วม ปีที่แล้วดิฉันอภิปรายนโยบายรัฐบาลแพทองธารก็ช่วงน้ำท่วม มาปีนี้นึกไม่ถึงเลยค่ะท่านประธาน ดิฉันมาอภิปรายนโยบายรัฐบาลอนุทินก็เป็นช่วงน้ำท่วมอีก นี่3 ปีเปลี่ยนไป เปลี่ยนมา3รัฐบาลแล้ว ชีวิตพี่น้องประชาชนก็ยังคงจมอยู่กับวังวนน้ำท่วมอยู่ทุกปี แต่รัฐบาลนี้ค่ะดูจะเหนื่อยหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงที่ท่านเข้ารับตำแหน่งเนี่ยเป็นช่วงที่มีพายุเข้าฝนตกชุกที่สุดในรอบปี โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน คือณตอนนี้ค่ะ สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศเนี่ยจุน้ำแล้วมากกว่า 80% เกือบเต็มความจุของอ่างเก็บน้ำแล้ว แต่ก็ยังมีพายุหมุนเขตร้อนที่จ่อรอเข้าไทยอีกหนึ่งลูก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้น ในขณะที่พื้นที่รับน้ำทั้งหลายกักเก็บน้ำจนแทบเต็มศักยภาพแล้ว การระบายน้ำก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าน้ำทะเลหนุน คือหากยังไม่มีการเตรียมพร้อมรับมือที่ดีเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสที่พื้นที่จะได้รับผลกระทบสูงถึง 11 ล้านไร่ คิดเป็นความเสียหายรวม 30,000 ล้านบาท หรือราว 0.1% ของ GDP ประเทศเลยทีเดียว คือต้องบอกว่าจากการคาดการณ์ว่า GDP ประเทศไทยเนี่ยจะโตต่ำเตี้ยเลียดินแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสติดลบจากภัยพิบัติอีกด้วยค่ะ รัฐบาลเองนะคะก็ตระหนักถึงภัยธรรมชาติเหล่านี้ดีค่ะ ท่านนายกนะคะมาแถลงว่าจะเร่งติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยและพัฒนาเครือข่ายการเตือนภัยพิบัติโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง คือดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าเครื่องมือเตือนภัยที่ท่านนายกหมายถึงเนี่ยคืออะไร คือหอกระจายข่าวหรืออะไร เพราะว่าไม่ได้ระบุรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านจะสื่อถึงระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำหลากดินถล่มหรือ Early Warning System ที่กรมทรัพยากรน้ำได้ดูแลอยู่แล้วเนี่ยเท่าที่ฉันทราบท่านประธาน คือตั้งแต่ปีงบประมาณ 2548 จนถึง 2566 เนี่ย ทน.ได้ติดตั้งสถานีเตือนภัยไปแล้ว 2,156 สถานี แล้วปี 67 นะคะ ก็ของงบมาติดตั้งเพิ่มอีก 119 สถานี แต่ปี 68-69 ค่ะ ไม่ได้มีการขอติดตั้งเพิ่ม นั่นก็หมายความว่าทางหน่วยงานนะคะ ได้ติดตั้งสถานีเตือนภัยควรที่จะเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ปี 67-68 แต่ทำไมท่านนายกจึงบอกว่าจะมาเร่งติดตั้งตอนนี้คะ แล้วมันจะทันกับพายุที่จ่อรอเข้าไทยอยู่หรอคะ คือต้องบอกว่าสถานีเตือนภัยเนี่ยค่ะครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงเกือบทั่วทั้งประเทศแล้วนะคะบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีหลายสถานีของแต่ละหน่วยงานอยู่ใกล้ๆกันอีก ปัญหาค่ะปัญหาคือชุมชนท้องถิ่นยังขาดความรู้ cell broadcast ก็ส่งข้อความแบบยาวเหยียดคือประชาชนค่ะท่านประธานเขาอยากรู้แค่ว่าน้ำจะมาถึงเมื่อไหร่ท่วมสูงแค่ไหนมีเวลามากแค่ไหนที่เขาจะเตรียมพร้อมรับมือหรือว่าจะต้องถึงขั้นอพยพออกไปเลยไหมอพยพไปที่ไหน รัฐบาลเขาจะต้องผลักดันเรื่องของการจัดการความเสี่ยงภัยพิบัติโดยมีชุมชนเป็นฐานหรือ CBDRM ให้จริงจังสร้างความตระหนักความเข้มแข็งเปิดโอกาสให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมได้มีแผนของชุมชนเอง นอกจากรัฐบาลนะคะจะส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์แล้วท่านก็ควรที่จะนำ AI มาช่วยในระบบสนับสนุนการตัดสินใจหรือ DSS ด้วยการจัดการภัยพิบัติของไทยจะได้มีประสิทธิภาพสักทีค่ะ จากก่อนเกิดภัยนะคะมาหลังเกิดภัยค่ะท่านประธานท่านนายกแถลงบอกว่าจะเยียวยาและฟื้นฟูให้ประชาชนผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนขีดเส้นใต้คำว่าเร่งด่วนนะคะ เยียวยาล่าช้านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะคือตั้งแต่ครั้งที่ท่านอนุทินนะคะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลที่ผ่านๆมาท่านเองก็ทราบดีค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาขั้นตอนการลงทะเบียนการยื่นเอกสารที่ยุ่งยากกระบวนการตรวจสอบการอนุมัติข้อมูลที่ซับซ้อนคือหน่วยงานก็ไม่เคยคิดจะแก้ระเบียบสักทีนะคะ ต้องบอกว่าต่างประเทศค่ะเขาจะมีการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าถ้ามีโอกาสสูงที่จะเกิดกับภัยพิบัติเนี่ยเขาจะจ่ายเงิน advance ให้ประชาชนได้นำเงินเนี่ยไปใช้ในการเตรียมตัวรับมือก่อนที่ภัยจะเกิดขึ้นเกษตรกรก็สามารถนำเงินนั้นนะคะไปอพยพเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงในฟาร์มปศุสัตว์หรือว่าเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรก่อนที่จะเสียความเสียหายไปมากนะคะ คือต้องบอกว่าประเทศไทยเราอะค่ะจะต้องปรับแนวคิดจากการตั้งรับเนี่ยเป็นการชิงทำล่วงหน้าได้แล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านนายกมาแถลงอีกว่าจะบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนโยบายสวยหรูดูดีมากค่ะแต่ท่านประธานทราบไหมคะว่ามากกว่า1ใน3ของงบประมาณด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั้งหมดเนี่ยกระจุกอยู่ที่การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำงบเกือบ 70% ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในภารกิจการจัดสรรน้ำและเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำและพื้นที่ชลประทานเป็นรายจ่ายที่ดินและก็สิ่งก่อสร้างทั้งที่ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในไทยเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการบริหารจัดการค่ะ คือแม้ว่าท่านนายกนะคะจะออกตัวก่อนเลยว่ารัฐบาลเนี้ยไม่ได้เป็นผู้จัดทำงบประมาณปี 69 นะแต่ท่านก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณด้วยและงบก็ได้ถูกจัดสรรไปแล้วแบบผิดฝาผิดตัวแบบนี้ท่านจะรื้องบแผนบูน้ำใหม่ไหมคะหรือว่าท่านมีแผนที่จะโอนย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ คือต้องบอกว่ารัฐบาลค่ะยังจมอยู่กับความคิดที่จะสร้างโครงสร้างแข็งขนาดใหญ่โดยไม่ได้ดูบริบทในพื้นที่เลยขอสไลด์ขึ้นด้วยค่ะ เวียงหนองหล่มนะคะพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นตัวอย่างของพื้นที่ที่ล่มสลายจากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ดิฉันและชุมชนในพื้นที่ค่ะอยากเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะคะจะแก้ไขปัญหาจากมรดกคสช.ที่ทำไว้นี้อย่างไรจะทำอย่างไรที่จะเปลี่ยน mindset ของหน่วยงานให้เข้าใจว่าการจัดการน้ำที่ยั่งยืนจะต้องอาศัยธรรมชาติเป็นฐานหรือ nature based solution นะคะท่านไปดูตัวอย่างได้ค่ะมีหลายพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องนี้นะคะ ในรูปนะคะเป็นการจัดการน้ำบนพื้นที่สูงของชุมชนกะเหรี่ยงจังหวัดเชียงรายจังหวัดเดียวกันเลยนะคะหรือว่าอีกที่หนึ่งนะคะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กห้วยแม่ปะยางที่จังหวัดแพร่ค่ะ นอกจากในเรื่องของ adaptation หรือการตั้งรับปรับตัวที่ท่านมีนโยบายเรื่องนี้แล้วนะคะท่านนายกยังมีนโยบายเรื่องของ mitigation หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ บอกว่ารัฐบาลนะคะจะประกาศให้ไทยบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปีพ.ศ. 2593 คือจริงๆและดิฉันเองนะคะก็เห็นด้วยนะคะว่าเป้าหมาย Net Zero ปัจจุบันของไทยเนี่ยล่าช้ากว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนไปค่อนข้างมากซึ่งมันส่งผลต่อการค้าระหว่างประเทศค่ะ แต่ท่านอย่าลืมนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้มีเวลาแค่4เดือนไม่ใช่4ปีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังไม่ทันจะได้ศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการขยับเป้าหมายเข้ามาใกล้ขึ้นเลยค่ะ ยิ่งถ้าท่านคิดจะไปประกาศปรับเป้าหมาย Net Zero ของไทยให้ขยับมาเป็น 2050 ที่ขอบ 30 ที่ประเทศบราซิลที่จะมีขึ้นภายในสิ้นปีนี้แล้วเนี่ยนั่นจะเป็นข้อผูกมัดให้กับรัฐบาลชุดต่อไปทันทีค่ะดิฉันจึงขอให้ศึกษาให้อย่างรอบคอบมีโรดแมปให้ชัดเจนแล้วก็ปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นรัฐบาลน่าจะทำดีกว่าค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพรรคประชาชนเรามีข้อเสนอที่ทางรัฐบาลนะคะสามารถทำได้ใน4เดือนนะคะเรื่องแรกในเรื่องของระบบเตือนภัยนะคะอย่างที่ดิฉันบอกค่ะประชาชนอยากรู้แค่ว่าน้ำจะมาเวลาไหนสูงแค่ไหนเพราะฉะนั้นรัฐบาลควรขยายแบบจำลองค่ะจากที่เคยพยากรณ์ภูมิอากาศเช่นอุณหภูมิแล้วก็ปริมาณน้ำฝนมาเป็นพยากรณ์ระดับน้ำท่วมโดยใช้แบบจำลองการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินแบบจำลองความสูงแบบดิจิตอลหรือ DEM นะคะในพื้นที่เสี่ยงสูงทั่วประเทศควรทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยในพื้นที่เพื่อที่จะได้เลือกใช้แบบจำลองที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ได้จะได้แจ้งเตือนภัยได้ล่วงหน้าอย่างน้อย 8-10 ชั่วโมงนะคะ ในเรื่องของการชดเชยเยียวยาก็เช่นกันค่ะควรเปลี่ยนแนวคิดจากการชดเชยเยียวยาจากที่ต้องให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปก่อนเนี่ยมาเป็นการจ่ายค่าเยียวยาทันทีที่ประสบเหตุตามที่ผู้นำฝ่ายค้านเราได้เคยเสนอไปหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะยังควรนำภาพถ่ายดาวเทียมนะคะมาใช้ในการตรวจสอบสถาน สถานการณ์ภัยพิบัติสไลด์ต่อไปค่ะเพื่อให้สามารถประเมินตรวจสอบแล้วก็จ่ายค่าเยียวยาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีด้วยนะคะ เพื่อที่ผู้ประสบเหตุค่ะจะได้นำเงินดังกล่าวเนี่ยไปใช้ในการรับมือกับภัยพิบัติได้ค่ะ คือดิฉันเชื่อมั่นนะคะว่าข้อเสนอแนะเหล่านี้รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ภายใน4เดือนเพราะหน่วยงานเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วท่านนายกมาแถลงนโยบายวันนี้นะคะดิฉันก็หวังว่าจะสามารถป้องกันภัยพิบัติได้ตั้งแต่เมื่อวานขอบคุณค่ะท่านประธาน